เบื่อกรุงเทพกันหรือเปล่า ไปเที่ยวแบบหลบเมืองกันดีกว่า สกลนคร คือจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ถือว่าเป็นอีกจังหวัดที่ครีมสนใจอยากจะมาเที่ยวหลบเมืองมานานแล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ครีมจะพาทุกคนไปที่อำเภอพังโคนกัน เพราะที่นี่เนี่ยมีอะไรดีมากกว่าที่คิด ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะครีมก็อยู่ที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผ้าฝ้ายมัดย้อมบ้านส่งเปลือยนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเป็นชุมชนที่เขามัดย้อมผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเขามีเทคนิคเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่ไหนด้วย ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่พี่ออฟหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ่ะพี่ออฟแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมออฟนะครับธีรยุทธ์คำพูนนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารกลุ่มแปรรูปผ้าฝ้ายมัดย้อมบ้านสบเปลือยนะครับ
อืมอยากรู้ว่าที่เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่อื่นยังไงบ้างคะการทำ
มี มีเยอะฮะมีเยอะฮะจริงๆแล้วเฉพาะตัวขั้นตอนการผลิตเส้นใยของเรามีเป็นสิบเอ็ดขั้นตอนเลยนะ
อืม โหสิบเอ็ดขั้นตอนนี่เยอะมาก
เฉพาะผลิตเส้นใยอย่างเดียวนะครับ
เยอะมาก แสดงว่าใส่ใจทุกขั้นตอนเลย
ใช่ครับน้องครีมอยากรู้ไหมว่าทำยังไง
อ่า อยากรู้แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูเชิญเลยครับ
โอเคค่ะไปเลยค่ะ จุดเด่นของผ้ามัดย้อมบ้านส่งเปลือยก็คือ การพิถีพิถันทำมือในทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มปลูกต้นฝ้ายนำฝ้ายมาปั่นเป็นเส้นด้าย จากนั้นค่ะก็นำมาปั่นทอให้กลายเป็นผืน ก่อนจะเอามาย้อมครามแท้จากต้นครามที่ปลูกขึ้นเองในหมู่บ้าน ซึ่งการย้อมครามเย็นเป็นเทคนิคที่ทำให้ผ้ามีความหอมและนุ่มเป็นพิเศษเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการฟอกและทำความสะอาดฝ้ายซึ่งเป็นขั้นตอนที่มีเทคนิคพิเศษของบ้านส่งเปลือย ที่ทำให้ผ้ามัดย้อมมีความนุ่มและขึ้นเงา ไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนค่ะ ซึ่งตราสินค้าของผ้ามัดย้อมบ้านส่งเปลือย จะมีชื่อว่าฝ้ายดอกเปลือย ซึ่งเป็นที่ยอมรับและมีชื่อเสียง เพราะสินค้าเหล่านี้ได้ถูกนำไปวางขายในร้านปลอดภาษีในสนามบิน เพื่อให้ทั้งชาวไทยและต่างชาติที่แวะเวียนมาซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึก
ลายสร้อยดอกหมากนะครับข้างในจุดนะครับก็คือเป็นดอกหมากนะครับเป็นดอกหมากก็คือเวลาผู้สูงอายุนะคนแก่สมาชิกที่เขาทอนะเคี้ยวหมากไปมันก็จะกระเด็นลงไปโดนผ้าแล้วก็ดอกไม้นะครับก็มาจากฝ้ายดอกเปลือยนะครับก็คือมาจากดอกเปลือยมันจะดูเป็นดอกไม้อีกช่อหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเป็นจุดๆนะครับมันก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้ก็เลยรวมๆกันแล้วก็เลยเป็นลายสร้อยดอก
อืม ดอกเปลือย ค่ะ อา ซึ่งนอกจากการสนับสนุนช่องทางการค้าขายทั้งออฟไลน์และออนไลน์แล้ว ทางกรมการค้าภายในยังได้เข้ามาช่วยพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ช่วยพัฒนาลายผ้าใหม่ๆ สร้างสินค้าคอลเลกชันใหม่ โดยเฉพาะชุดสำหรับกลุ่มแม่และเด็ก โดยคอลเลกชันนี้มีความพิเศษอยู่ที่คอนเซปต์ค่ะ เพราะเป็นการสร้างสรรค์ชิ้นงานระหว่างแม่กับลูก ถือเป็นการสร้างกิจกรรมและความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว อีกทั้งค่ะ ยังเป็นการสืบสานภาพลักษณ์ดั้งเดิมของวัฒนธรรมการทอผ้าที่มีการส่งต่อรุ่นสู่รุ่น เป็นอะไรที่ช่วยสร้างมูลค่าให้กับสินค้า ดูแล้วอบอุ่น แถมร่วมสมัยมากๆเลยค่ะ และสถานที่สวยๆที่ครีมอยากแนะนำเพื่อนๆก็คือเขื่อนน้ำอูนนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำอูนนะคะ เป็นสายหนึ่งของแม่น้ำสงคราม และมีการสร้างเขื่อนเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการชลประทานค่ะ และที่นี่ค่ะ ก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับลมเย็นๆ วิวทิวทัศน์ที่กว้างใหญ่ และบรรยากาศสวยๆ ยามพระอาทิตย์ตกดิน ถือว่าเป็นการจบวันที่ดีวันหนึ่งเลยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มาที่นี่ก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนซื้อขายกันได้ที่ชุมชนบ้านสงเปลือยนะคะ แล้วก็จะได้ผ้ามัดย้อมสวยๆแบบนี้นี่เองเลย แล้วเจอครีมกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
สร้างสรรค์โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์